มิวซี่รีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวมีรถสวยเข้าใหม่มาให้ท่านผู้ชมดูกัน วันนี้เราจะมารีวิวรถยนต์รุ่น NISSAN NAVARA NP300 4DR 4 Wheel Drive เกียร์แมนนวล 6 สปีดค่ะ รถคันนี้เป็นปี 2016 ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นกระบะบรรทุกที่ขายดีมากๆของนิสสันนะคะ มันก็คือรุ่น Navara นั่นเอง คันนี้เนี่ยนิสสันเขาทำมาเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรนะคะ กระจังหน้าของตรงนี้จะเป็นดำด้าน มาพร้อมตาสัญลักษณ์นิสสันแบบโครเมียมนะคะ ก็ขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือเลยค่ะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ มาพร้อม Daytime Running Light ไฟวิ่งกลางวันค่ะ ด้านล่างนี้จะมีไฟตัดหมอกนะคะ กรอบไฟตัดหมอกตรงนี้ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ กระบะ NISSAN NAVARA คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรเนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงถึง 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 403 นิวตันเมตรค่ะ คันนี้มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เป็น 4 wheel drive ด้วยขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มาพร้อมบรรทุกพร้อมลุยทุกสถานการณ์เลย มาชมเครื่องยนต์ใกล้ๆกันเลยค่ะ ตัวฝากระโปรงนะคะ เดิมจะต้องมีสัญลักษณ์เลเบลนะคะ ของนิสสันก็คือเขาจะมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ก็คือแสดงให้เห็นถึงว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ คันนี้รถเดิมทั้งคันนะคะ ตัวเครื่องยนต์ค่ะ แน่นๆเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มาซูมกันที่ล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นขอบ 16 ค่ะ เป็นยางมิชลินนะคะ ขนาด 265/70 R16 ค่ะ ตัวด้านข้างจะมีบันไดข้าง ให้ด้วยนะคะ รถเป็นตัวสูงนะคะ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ โครเมียมแท้จากศูนย์เลยนะคะ ไม่มีกระไม่ขึ้นกระนะคะ มาถึงท้ายรถค่ะ คันนี้จะเป็นรถ 4 wheel drive ก็จะมีสัญลักษณ์ 4 wheel drive ติดอยู่ด้านข้างตัวรถด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์ คันนี้ได้ติดตั้ง Carry Boy มาแล้วนะคะ ก็คือใส่ของไม่เปียกพร้อมใช้งานได้เลย เป็นตัวหลังคา Carry Boy นะคะ อย่างดีเลยค่ะ ด้านในเนี่ย ไม่มีช้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นะคะกระบะ liner เนี่ยหนึบๆเลยแบบว่าดำไม่มีรอยเลยนะคะ ด้านบนหลังคาสะอาดค่ะ ตัวท้ายรถเดิมนะคะ เดี๋ยวซูมอยู่ตรงข้อด้านนี้ทั้งสองฝั่งได้เลยค่ะ ตัวนี้ สีเดิมแล้วก็ท้ายเดิมนะคะ รถเดิมทั้งคันเลยค่ะ ด้านท้ายรถของ Navara คันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลัง กล้องมองหลังตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ ตัว NAVARA NP300 นะคะ บันได ท้ายรถ ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของรุ่นนี้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องโดยสารของ Navara นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นห้องโดยสารภายในสีเบจค่ะ เบาะเนี่ยเป็นหนังหุ้มด้วยหนังนะคะ ก็เป็นสีเบจเช่นเดียวกันค่ะ คอนโซลจะเป็นสีเทานะคะ คอนโซลเขาตัดด้วยสีเทา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลัง เบาะด้านหลังเนี่ยเจ้าของเก่าไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ก็คือ เหมือนใหม่มากเลยนะคะ ไม่ยุบไม่ยวบเลยค่ะ สีเบาะก็คือเนียนๆเลย สีเบจ นะคะ หุ้มด้วยหนัง มีแอร์ ตอนของผู้โดยสารตอนหลังด้วยค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็คือวางได้2ช่องเลย ตัวเบาะตัวนี้สามารถยกขึ้นมาเพื่อที่จะดูช่องเก็บของจากด้านล่างได้อีกนะคะ เดี๋ยวมิวยกให้ดู เราจะมีเชือกตรงนี้เนี่ยแล้วก็ยกขึ้นมา นี่ค่ะ ในนี้ก็สามารถแบบเปิดเก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาพูดถึงระบบ ภายในของคันนี้กันเลยนะคะ ตัวคันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ power อยู่นะคะ มี airbag คู่หน้า ให้ด้วยค่ะ ตัวหน้าจอแสดงผลนะคะ เป็นแบบดิจิตอล ตรงกลางเป็นดิจิตอลแล้วนะคะ ก็คือแสดงน้ำมันความร้อน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 225,000 กิโลนะคะ เป็นไมล์แท้ รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ สบายใจหายห่วงได้เช็คประวัติได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบรกมือ เบรกมือก็ยังเป็นแบบดึงอยู่นะคะ คอเบรกมือตรงนี้หุ้มด้วยหนังค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะนาวาร่าเขาก็จะทำเกียร์ 6 สปีดแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นขับ 4 ปุ่มนี้ก็คือการปรับระบบ 4 wheel คันนี้เป็น 4 wheel แบบ part time นะคะ เวลาเราจะใช้ เราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้เลย มีทั้งขับ 2 4 high แล้วก็ 4 low นะคะ ตัวนี้เป็นช่องชาร์จแบตนะคะ ช่องชาร์จไฟมีให้ 2 จุดที่เป็นหัวแปลง 12 โวลต์นะคะ ก็คือแล้วก็มีตรงนี้อีก 1 จุดค่ะ ตัวคันนี้มีลำโพงให้ทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะคะ เครื่องเสียงเป็นวิทยุ FM AM แล้วก็สามารถเสียบ USB นะคะ ฟังเพลงก็เสียบเข้าไปทางช่องนี้ได้เลย เชื่อมต่อสาย USB กับโทรศัพท์ ก็ฟังเพลงผ่านมือถือได้เหมือนกันนะคะ เปิดปิดวิทยุก็ใช้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น control เปิดปิดแอร์ กระบะบรรทุกรถคู่ใจเถ้าแก่ NISSAN NAVARA คันนี้นะคะ ราคา 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดค่ะ ผ่อนเดือนละแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรียนเชิญมาชมรถมาทดลองขับก่อนได้นะคะ รถคันนี้ตั้งอยู่ที่เต็นท์รถนิยมยูสคาร์นะคะ มิวอยู่แถวตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ อยู่ในแถวแถวไทรน้อยนะคะ ล็อกคิว 94 ค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม รูปภาพของตัวรถคันนี้นะคะ ได้ที่ contact ที่มิวขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ของมิวด้วยนะคะ ชื่อว่าเพจรถนิยมยูสคาร์ค่ะ เราจะมีข้อมูลคลิปรีวิวรถดีๆ สวยๆ รถเข้าใหม่ของเราจะมาให้ชมกันทุกสัปดาห์เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่ลูกค้าติดตามชมนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย